หนึ่งในคำถามนะครับที่เวลาเพื่อนๆไปเลือกใช้บริการการเงินการลงทุนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าประเภทของบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นบลจบลนหรือบลเฉยๆนะวันนี้ Phongthorn TV สรุปมาให้ฟังแบบสั้นๆครับ ก่อนอื่นก็ต้องถามก่อนว่าทำไมต้องมีการแบ่งประเภทให้แบบดูสับสนวุ่นวายด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมการเงินการลงทุนเนี่ยเป็นธุรกิจเฉพาะนะครับเพราะว่าส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมั่นของการเงินการลงทุนพอสมควรนะเรื่องเงินนี่เรื่องซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทไหนเนี่ยจะลุกขึ้นมาทำไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยนะก็ต้องขอระบบงานขอใบอนุญาตจากทางสำนักงานกลตนะครับแล้วก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังด้วยนะฮะค่อนข้างซีเรียสพอสมควรนะจริงๆก็ไม่ได้เฉพาะเรื่องของการลงทุนอย่างเดียวนะครับก็ยาวมาตั้งแต่ธนาคารพาณิชย์เนาะการลงทุนประกันต่างๆเนี่ยก็มีใบอนุญาตที่เฉพาะเจาะจงแต่ละธุรกิจทั้งนั้นนะครับการที่มีแต่ละประเภทเนี่ยก็เพื่อให้สามารถบอกได้ว่าบริษัทนี้จะทำธุรกิจขนาดไหนบ้างนะครับและจะได้มีทุนสำรองมีระบบงานมีกำลังคนที่สอดคล้องกับขอบเขตการให้บริการแบบชัดเจนนะเพื่อความมั่นคงอย่างที่ว่าไปนะครับทีนี้การลงทุนก็แบ่งเป็น 4 ประเภทแบบง่ายๆนะครับบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมีประมาณ 4 ประเภทนะครับที่เราจะคุยกันวันนี้ประเภทที่ 1 ใหญ่สุดนะฮะขอบเขตกว้างที่สุดบริษัทหลักทรัพย์นะฮะหรือบลจุดอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับบริษัทหลักทรัพย์ตัวอย่างเช่นอะไรฮะก็มีหยวนต้านะ KGI อย่างนี้เป็นต้นนะInnovestX นะครับหรือว่าตัวที่เป็นKKP ดามนะที่เรารู้จักกันดีนะครับขอบเขตของการให้บริการก็จะครอบคลุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นหลักๆเลยก็คือการซื้อขายนะค่าคอมมิชชั่นนะครับหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้นะครับเป็นกองทุนเนี่ยก็สามารถซื้อขายได้หมดนะครับยาวไปจนถึงการเอาหุ้นเอาหลักทรัพย์เข้าตลาดทำ IB นะครับ Investment Banking ทำ FA ก็คือ Financial Advisor เพื่อพาหุ้นเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็ทำด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกธุรกรรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์นะครับถึงจุดนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าบริษัทหลักทรัพย์ที่เน้นค่าธรรมเนียมค่าคอมเนี่ยแต่ทำไมโบรกใหม่ๆเนอะอย่าง Liberator หรือว่าก่อนหน้านี้ก็มี Z.com เนี่ยถึงแบบคิดค่าธรรมเนียมต่ำๆนะหรือบางทีอาจจะศูนย์ไปเลยก็มีนะครับธุรกิจอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในบัญชีหุ้นเหมือนกันเนาะก็คือการที่แบบปล่อยเงินกู้ให้กับนักลงทุนสามารถลงทุนเกินวงเงินได้นะฮะหรือเรารู้จักกันดีในนามของการปล่อย margin นะครับซึ่งตรงนี้นักลงทุนก็ได้วงเงินเพิ่มแต่ว่าโบรกเองเนี่ยก็ได้รายได้ในฐานะรูปแบบของดอกเบี้ยไปด้วยนะครับก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นที่นิยมในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจบริษัทหลักทรัพย์บลจุดนะครับประเภทที่ 2 ก็คือบลจนะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะฮะคำว่ากองทุนในที่นี้ก็มี 3 ประเภทนะครับอันแรกเลยรู้จักกันดีนะฮะกองทุนรวมนะ mutual fund นะครับก็มีผู้จัดการกองทุนตั้งกองขึ้นมาเป็นสภาวะนิติบุคคลเนาะนะครับแล้วก็มีนักลงทุนแบบรายย่อยรายใหญ่สามารถเข้ามาถือหน่วยลงทุนไปพร้อมๆกันนโยบายเดียวกันถูกใจก็ไปต่อไม่ถูกใจก็ขายทิ้งนะฮะแบบที่ 2 ก็คือกองทุนส่วนบุคคลนะประเภทนี้เป็นแบบที่บลจ. Lief Capital ของผมเนี่ยก็ให้บริการอยู่นะลักษณะพิเศษก็คือสามารถ มีความเฉพาะเจาะจงไปที่บุคคลคนใดคนหนึ่งได้นะวางแผนร่วมกันนะครับกำหนดขอบเขตการลงทุนนโยบายการลงทุนไปด้วยกันนะครับอย่างที่ลีฟเองเนี่ยก็เน้นการลงทุนเพื่อการเกษียณนะแบบนโยบาย3ตะกร้าที่เราถนัดนะครับอันนี้ก็เป็นการลงทุนที่แบบมีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอันที่3ก็คือกองทุนประเภทสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือ Provident Fund ที่เรารู้จักกันดีนะฮะก็จะเป็นกองทุนส่วนบุคคลประเภทหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็จะมีฟีเจอร์ในเรื่องของการลงทุนสมทบกับนายจ้างนะครับหรือการลดหย่อนภาษีตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโดยรายได้ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนี่ยจะเน้นที่ค่าธรรมเนียมเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมี front end ค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนาะค่าธรรมเนียมการจัดการ management fee นะและบางกองทุนอาจจะมี performance fee นะค่าธรรมเนียมส่วนเพิ่มจากผลตอบแทน sharing นั่นเองนะครับเน้นเป็นที่ค่าธรรมเนียมเป็นหลักนะครับอันนี้เป็นบลจนะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนภาษาอังกฤษเขาเรียก Asset Management Company นะครับประเภทที่3นะครับบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนหรือบลน.จุดนะครับก็เป็นธุรกิจที่เป็นลักษณะของนายหน้าเช่นเดียวกันนะครับแต่เน้นไปที่หน่วยลงทุนนะครับขอบเขตการให้บริการก็คือสามารถขายหน่วยลงทุนของกองทุนรวมก็ได้กองทุนส่วนบุคคลก็ได้นะครับอาจจะมีการขออนุญาตเพิ่มนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเน้นหลักที่การแบบสร้างแพลตฟอร์มนะอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับก็บลน. Finnomena นะครับแล้วก็อย่าง Wealth Republic ก็ใช่นะครับหรือว่าจะเป็น Robo Wealth นะก็ถือว่าเป็นบลน.เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจุดเด่นของบลน.เนี่ยก็เน้นที่ว่าเป็น shelf นะสามารถที่จะมีหลายกองทุนจากหลายบลจ.ให้นักลงทุนสามารถเลือกซื้อได้โดยสะดวกนะครับก็สามารถจัดพอร์ตได้ง่ายขึ้นนะครับวางแผนการลงทุนการเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับรายได้ของบลน.เนี่ยจะเน้นไปที่ค่าธรรมเนียมส่วนแบ่งจากการขายกองทุนรวมนะฮะให้กับบลจ.ต่างๆนะครับถ้าให้คำแนะนำดีจัดพอร์ตได้ดีเนี่ยก็จะมีนักลงทุนเข้ามาสนใจแล้วก็จะมีการส่งคำสั่งซื้อขายกองทุนรวมเนี่ยผ่านบลน.เป็นหลักนะครับก็จะได้ค่าธรรมเนียมบางส่วนมาจากบลจ.ต้นทางนะครับและประเภทที่4นะครับบลป.บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า advisory นะครับธุรกิจแบบนี้ก็จะเน้นการให้บริการให้คำแนะนำนะครับและเก็บค่าธรรมเนียมจากการให้คำแนะนำนั้นไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินการจัดพอร์ตนะครับการออกบทวิจัยนะฮะโดยจะไม่ได้รับในรูปแบบของส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นเหมือนประเภทบลบลจบลนเหมือนข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นบลปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับนักวางแผนการเงินนะหรือว่ามีการให้บริการในรูปแบบของคำแนะนำการทำวิจัยการทำบทวิเคราะห์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ4ประเภทของบริษัทหลักทรัพย์ในประเทศไทยนะครับก็ลองเลือกกันดูได้ว่าการให้บริการของแต่ละประเภทจะเหมาะกับเพื่อนๆรูปแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเพื่อนๆนะครับอยากจะเทรดหุ้นซื้อหุ้นต่างประเทศเทรด TFEX นะฮะซื้อหุ้นกู้เอาหุ้นเข้าตลาดนะครับให้คำปรึกษาต่างๆเนี่ยก็ไปที่บล.จุดน่าจะครบวงจรนะฮะอยากจะลงทุนกองทุนรวมจัดพอร์ตให้เหมาะกับความต้องการหรือลงทุนกองทุนส่วนบุคคลที่สามารถ tailor-made ตรงความต้องการของท่านได้เนี่ยก็ไปที่บลจ.นะครับถ้าอยากจะแบบจัดพอร์ตกองทุนรวมนะมีในใจอยู่แล้ว อยากหาคนปรึกษานะครับอยากหาคำแนะนำอยากหาพอร์ตแนะนำเนี่ยก็ไปที่บลน.นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าอยากหาคนวางแผนการเงินจัดพอร์ตให้เก็บค่าบริการเป็นคำแนะนำเนี่ยก็ไปที่บลป.ได้นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะสงสัยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเงินการลงทุนเนี่ยสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมจะไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ